สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรายชื่อคาถาและคำสาปที่มีอยู่ในหนังสือแฮรรี่พอตเตอร์ในภาคศิลาอาถรรพ์ โดยในหนังสือภาคแรก ภาคศิลาอาถรรพ์ มีการใช้คาถาทั้งหมด 4 คาถาด้วยกัน ได้แก่ คาถาสะเดาะกุญแจ คำร่ายคาถา อโรโฮโมรา วิธีใช้และวิธีร่ายคาถา คาถานี้ใช้ร่ายเพื่อเปิดประตูที่ล็อกอยู่ โดยผู้ที่ใช้คาถาจะต้องเอาไม้กายสิทธิ์เคาะที่รูกุญแจ แล้วจึงร่ายคาถา ผลที่ได้ก็คือจะมีเสียงคลิกที่รูกุญแจ แล้วประตูก็จะเปิดออก โดยในหนังสือภาคแรกภาคศิลาอาถรรพ์ได้มีการใช้คาถานี้โดยครั้งแรก เฮอร์ไมโอนี่ได้ใช้คาถานี้ในตอนท้าดวลตอนเที่ยงคืน ที่มัลฟอยนัดดวลแบบตัวต่อตัวแบบพ่อมดกับแฮร์รี่พอตเตอร์และรอนตอนเที่ยงคืน เนื่องจากมัลฟอยนั้นไม่พอใจที่แฮร์รี่ได้เป็นซีเกอร์ นักกีฬาควิดดิชประจำบ้านกริฟฟินดอร์ที่มีอายุน้อยที่สุดในรอบศตวรรษ โดยเฮอร์ไมโอนี่แอบได้ยิน จึงออกมาห้ามเพราะไม่อยากให้บ้านกริฟฟินดอร์เสียแต้ม แต่แฮร์รี่กับรอนนั้นไม่ฟัง พอถึงเวลานัด แฮร์รี่กับรอนก็ได้ไปตามนัดของมัลฟอย โดยมีเฮอร์ไมโอนี่ตามไปด้วย แต่แทนที่จะได้พบกับมัลฟอย กลับไปเจอกับฟิลช์กับคุณนายนอริสแทน แฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ และเนวิล ลองบอททอม ที่ตามมาด้วยเนื่องจากลืมรหัสผ่านของบ้าน จึงรีบหนีฟิลช์และคุณนายนอริสวิ่งมาหลบกันที่ระเบียงห้องเรียน แล้วยังมาเจอกับพีฟ ผีตัวป่วนประจำโรงเรียน ที่ตะโกนลั่นว่า มีนักเรียนออกมาจากเตียงมาอยู่ที่ระเบียงห้องคาถา จึงทำให้ทั้งหมดนั้นวิ่งหนีไปจนสุดระเบียง พวกเขาเจอประตูบานหนึ่งซึ่งล็อกกุญแจไว้ เฮอร์ไมโอนี่จึงคว้าไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่มาเคาะที่รูกุญแจ แล้วกระซิบว่า อาโรโฮโมรา จึงทำให้สามารถเปิดห้องนั้นได้ และพวกเขาก็ได้พบกับสุนัขสามหัว คาถาที่สอง คาถาเสกของให้ลอยได้ คำร่ายคาถา วิงการเดียมเลวิโอซา คาถานี้เป็นคาถาที่เสกของให้ลอยได้ เป็นคาถาที่ศาสตราจารย์ฟิกวิกสอนให้ในเช้าวันฮาโลวีนตอนแฮร์รี่เรียนอยู่ปีหนึ่ง และนักเรียนคนแรกในชั้นเรียนที่ใช้คาถานี้สำเร็จก็คือเฮอร์ไมโอนี่ โดยศาสตราจารย์ฟิกวิกได้สอนไว้ว่า โบกและสะบัดนิดๆ จำไว้โบกนิดสะบัดหน่อย และว่าคาถาให้ถูกต้อง เทคนิคสำคัญอีกอย่างคือต้องขยับข้อมือให้ดี แล้วจึงร่ายคาถา หากสำเร็จของที่ตั้งใจจะเสกให้ลอยจะลอยขึ้นได้ นักเรียนในชั้นเรียนของศาสตราจารย์ฟลิตวิกจะต้องฝึกใช้คาถานี้ โดยในหนังสือกล่าวถึงแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ เนวิลล์ และเชมัส โดยจะต้องเสกให้ขนนกลอยให้ได้ ในหนังสือหน้าดังกล่าวมีการพูดร่ายคาถานี้ทั้งหมด 3 ครั้ง คือรอนพูด 1 ครั้ง แต่ขนนกไม่ยอมลอย
และเฮอร์ไมโอนี่พูดสองครั้ง ครั้งแรกพูดแบบออกเสียงสอนรอนให้ออกเสียงกายยาวๆชัดๆ และครั้งที่สองพูดเพื่อร่ายคาถาส่งผลให้ขนนกของเธอและรอนนั้นลอยขึ้นเป็นคนแรกของห้อง
และอีกครั้งหนึ่งที่คาถานี้ถูกใช้คือตอนที่รอนใช้ไม้กายสิทธิ์ของเขาร่ายคาถานี้ตอนที่ไปช่วยเฮอร์ไมโอนี่จากโทรลในคุกใต้ดิน เสกให้ไม้ตะบองหลุดจากมือของโทรลและลอยขึ้นไปในอากาศจนหล่นตกมาโดนหัวโทรลจนทำให้โทรลสลบไป โดยเหตุการณ์นี้จึงทำให้แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน คำสาปต่อมาจะเป็นคำสาปผูกขา คำร่ายคาถา โลโคมอเตอร์ คำอธิบายวิธีร่ายคาถา โดยผลของคาถานี้เมื่อร่ายไปที่ใคร ขาสองข้างของคนคนนั้นจะติดกันแน่น โดยผู้ที่ใช้คาถานี้คือมัลฟอย
โดยผู้ที่ถูกใช้คาถาคือเนวิลล์ ลองบอททอม เนวิลล์ได้บอกกับแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ว่าเขาถูกมัลฟอยเสกคำสาปผูกขาใส่เขาที่นอกห้องสมุด เนวิลล์เลยต้องกระโดดสองขามาตลอดจนถึงหอคอยกริฟฟินดอร์ และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ช่วยเสกคาถาแก้ให้ คาถาต่อมาเป็นคาถาสุดท้าย ชื่อคาถามัตตาสัง คำร่ายคาถา เพสติฟิคัส โททาลัส คาถานี้หากจะเสกให้ชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่คนคนนั้น แล้วร่ายคาถา แขนจะตกมาอยู่ข้างลำตัว ขารวบติดกันทันที ร่างแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ นอกจากนี้ขากรรไกรจะติดตรึงเข้าหากัน ทำให้พูดไม่ออก โดยเฮอร์ไมโอนี่ได้ใช้คาถานี้กับเนวิลล์ ลองบอททอม ที่มาขัดขวางแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ เพราะเนวิลล์ไม่ยอมให้พวกเขาหนีไปนอกบ้านกริฟฟินดอร์ตอนกลางคืน เพราะไม่อยากให้บ้านกริฟฟินดอร์เสียแต้มอีก แต่เฮอร์ไมโอนี่จำเป็นต้องใช้คาถานี้เพราะต้องรีบไปปกป้องศิลาอาถรรพ์กับรอนและแฮร์รี่